ตะลุมบอนแย่งคิวจองที่ซื้อกระเป๋า วันที่ 21 มีนาคม 2568 เวลาประมาณ 23 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ โดยมีเจ้าหน้าที่ศูนย์การค้า เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางใหญ่ ตรวจความเรียบร้อยและกันบุคคลภายนอกออกจากพื้นที่ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ บริเวณด้านหน้าประตู ยังมีคนจำนวนมากนั่งอยู่ที่พื้นริมทางเท้า และนอนอยู่ที่พื้นสนามหญ้า ที่พื้นถนนพบเส้นผมมีความยาวจำนวนมาก คาดว่าเป็นของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายร่างกาย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงแจ้งให้ออกนอกพื้นที่ สอบถามนายสุพิรัตน์พงศ์อายุ 27 ปี เป็นผู้รับจ้างมาจองกระเป๋า ได้เล่าว่าตนและเพื่อนรับจ้างมาซื้อกระเป๋า จึงต้องต่อแถวเพราะเป็นรุ่น limited โดยทางแบรนด์จะขาย 300 ใบต่อวัน แต่ละคนมีโควต้าซื้อได้ 2 ใบ โดยตนรับจ้างซื้อ ถ้าได้ 2 ใบก็จะได้เงินค่าจ้าง 800 บาท ถ้าได้ใบเดียวก็จะได้ 700 บาท และถ้าไม่ได้กระเป๋าเลยก็จะได้ค่าแรง 400 บาท ตอนที่เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทสาเหตุมาจากการแย่งคิว เพราะมีคนมารอเกินจำนวน 150 คน มีการพูดกวนประสาท มีการชี้หน้ากัน ก่อนจะมีการลงมือตบตีกัน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาคนเดียวทำอะไรไม่ได้ กลุ่มคนที่ทะเลาะกันมีทั้งคนแก่ ผู้หญิง ส่วนใหญ่อายุมากกว่าตน ตอนนี้แบรนด์ประกาศยุติการขาย ตนได้เดินทางกลับ ผู้กำกับสภ.บางใหญ่กล่าวว่า จากการสอบสวนเบื้องต้น ทราบว่ามีร้านหนึ่งในศูนย์การค้าประกาศขายกระเป๋าจำนวน 300 ใบลงในโซเชียลทำให้ประชาชนสนใจที่จะซื้อ ทางร้านจึงตั้งโต๊ะแจกบัตรคิว ให้ผู้สนใจจะจองซื้อในวันที่ 22 มีนาคม 2568 ซึ่งเปิดขายวันแรก โดยห้างจะเปิดเวลา 10 นาฬิกา โดยกำหนดให้ซื้อได้แค่คนละ 2 ใบ แต่จำนวนคนที่มาจองมีจำนวนมากกว่าทำให้มีการแย่งคิวกัน และมีปากเสียงกันจนกระทั่งลงมือทำร้ายกัน หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็ได้เดินทางไปตรวจสอบพบว่ากลุ่มที่ทะเลาะกันได้แยกย้ายกันออกไปจากที่เกิดเหตุแล้ว ขณะนี้รอว่าจะมีคนแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่ จากคลิปวิดีโอมีการทำร้ายร่างกายกัน สามารถดำเนินคดีได้ จากกรณีที่เกิดขึ้น หากมีการโปรโมทสินค้า ก็ขอให้ทางศูนย์การค้าแจ้งมายังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะดูแลความเรียบร้อยร่วมกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้ ต่อมาเพจแบรนด์เมิร์ดได้ประกาศ จากเหตุการณ์ความรุนแรงไม่คาดคิดที่เกิดขึ้น ในขณะนี้บริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกต ทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลและแบรนด์เมิร์ดได้มีมติร่วมกันในการยุติการเปิดขายสินค้าในวันที่ 22 มีนาคม 2568 โดยไม่มีกำหนดเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย ทางแบรนด์เสียใจอย่างยิ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้น และขออภัยในความไม่สะดวกในครั้งนี้ จบข่าว สวัสดีครับ